สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนคลับโนนธาตุบ้านเอ็งแชนแนลครับ วันนี้ก็อยู่สระไหญ่ครับ บ้านโนนธาตุ เขามีการเปิดให้ตกปลาครับ เซียนแหเซียนเบ็ดก็มาหลายครับ เซียนแหพะนะว่า เซียนแหบ่มีเลยครับ มีแต่เซียนเบ็ด มื้อนี้เขาเปิดให้ตกปลาครับ ตั้งแต่เช้ามาแล้วครับ เป็นเวลา 15 วันครับ ขอเชิญชวนนะครับ ผู้ใดที่ตกปลาก็มาเลยครับเด้อ คันละ 100 ครับ อัตราค่าบริการ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของเซียนหนุ่มครับ แห่งบ้านน้อยครับ ลงไปสามคัน สามหลัง นี่กำลังปั้นเหยื่อครับ
เหยื่อครับ
เซียนหนุ่มแห่งบ้านน้อย เซียนหาปลา มือเอก มือหนึ่งของบ้านโนนธาตุ
แหก็ได้ เบ็ดก็ได้ ทุกอย่าง ว่าแต่เลี้ยงหากิน
กำลังจะควง เอาควงไป ปูนปั๊บควงไปแล้ว ปูนตกกลางน้ำเสร็จละ หายต๋อมเลย บ่เห็น
คือไปยังไงจ๊ะ โอ้
อันนี้ก็เซียนเบ็ดคือกันนี่ ไอ้ดูปลา มาปลาเบิ้งดูปลานี่ ยกให้เบิ้งดูนี่ โอ้ พูดละ ว่าเป็นธรรมดาได้ ได้จักโลเนี่ย ฮะ
จักโลปะ
โอ้ นี่ครับ คุ้มแล้วนี่ คันละเท่าไหร่นะ หลังละเท่าไหร่
หลังละ 100 ครับ
หลังละ 100 บ่ โอ้ นี่ 200 บ่ นี่ 100
200 ครับ
โอ้ คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว เหลืออีกคำนี่ก็ได้กำไรแล้ว โอ้ อันนี้ก็เซียนเบ็ดคือกันครับเนี่ย แต่ละปลาได้บ่ปลา โอ้ มานำกันนี่บ่ อ๋อ โอ้ เป็นไหนเนาะทางนี้ ได้บ่
บ่ได้อยู่ครับ
เนี่ย
ครับผม
โอ้ มีแต่เซียนครับ เซียนเบ็ด ป๊าด นี่ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเลยนี่ พู้นล่ะ ปลาไม่ตัวใหญ่ ป๊าด มาเบิ่งนี่เด้อ
ครับ
ป๊าด เบ็ดจักหลังนี่
อันนั้นสามครับ
โอ้ มีแต่บัก
นั่นน่ะ ไปเบิ่งตัวใหญ่พุ่น
เอ๊ะ
บักบิ๊กสองตัว
เนี่ย โอ้
เกาะกันนี่ของจริงของ
เอา นี่ก็ติดแล้วครับ ติดปลาแล้วครับ กำลังดึงอยู่นี่
โอ้ย อยากอายเขาเนี่ย บัดจักเบ็ดเขาเลยเบ็ด
เอา ดึง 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 สิได้ตัวน้อยตัวใหญ่ ค่อยลุ้นครับ ค่อยลุ้น เซียนตามครับเนี่ย
ติดเบ็ดเขา
เนี่ย
นี่เบ็ดเขาก็
เซียนตามแห่งบ้านใหญ่ครับ
ติดเบ็ด คนละตัว คนละตัว
เอาดึงครับ ดึง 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 ดึง
ตั้ม ตั้ม แนวตัก แนวตัก
ค่อยลุ้นครับ ค่อยลุ้น สิได้ตัวน้อยตัวใหญ่
ปลาเขาหรือปลาเขา
ปลาเขาไง นี่นะ มาเนี่ยเราหนีมาดิ โอ้ยหนอ เนี่ยบัด ดูนะ ดูปลาไหล
โอ้ มันของ
เอาแนวตักถือวัว
เอาลุ้นครับ ลุ้น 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 ช็อตเด็ดครับ
นี่นะ มองขึ้น
นี่นะ
เดี๋ยวละ
นี่ละ นี่ละ เอาละ
มันปลาเขานี่
ปลาเขาไงไม่ดีกันเลย
โอ้ ครับ ได้แล้วครับ มาดู ดูครับ ดู ดู โอ้ ปลาครับ บ่แม่นน้อยๆ เด้อครับนี่
เออ เห็นบ่หลุดพอดี เหยียบบ่ได้
เออ
นี่เขาก็
ตายเข้าพันนี่
อันนี้
เฮ้ย มันไม่รู้ว่าไว้อยู่
อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังนี่
ปลากระโห้
กระโห้บ่
ครับ
โอ้ นี่ปลากระโห้ น้ำหนักประมาณ 2 โลได้บ่นี่ หรือหลายกว่านั้น
ก็รู้แล้ว
ไหนๆ ยกดู มีสองตัวอยู่
หลุดพอดีว่าตักได้
โอ้ย เกือบไปแล้วนี่ โอ้ ได้แล้วครับ มา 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 นี่นะครับ นี่ เซียนแห โอ้ เซียนเบ็ดครับ เซียนเบ็ดจากบ้านใหญ่ เซียนตาม หามึง <laughs> เอา จับ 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 นี่ครับ ตัวปลา เจ้าของเบ็ดบ่กล้าออกสื่อครับ อยากอาย ว่าตกเลยตัวน้อยโพดว่าท่านว่า โอ้โห ละเบิ่งครับเด้อ นี่ครับ ระดับมีแต่ 2 โล 3 โลได้ครับเด้อ ผู้ใดมันก็มา สนใจเซียนเบ็ดทั้งหลาย อันนี้ก็ อีกอันนึงครับนี่ อันนี้ปลายังนี่
กระโห
กระโหโอ้ปลากระโหขึ้นหลายเลย ตีขึ้นมาไล่เลี่ยกันเลยครับ โอ้
ไปแล้วนะ
เอาโชว์โชว์โชว์ เอากดไล่เลยกดไล่เลย โอ้ครับมันบอกไงเลยจักโลนี่คิดว่า
สองขวดนี่แหละครับ
โอ้แน่นอนแน่นอน นี่ครับกำลังเดี๋ยวลงกระสั่งครับ ขังไว้เดี๋ยวมันติดตายก่อน เอาเสียดเบ็ดมาจากบ้านไหนนอนเนี่ย
น้องตาดนี่
น้องตาดบ่ โอ้ มาไกลอยู่เนาะ น้องตาดจังหวัดโคราช โอ้หลายๆบ่อยู่ด้วยหัน
ที่หาตัว
เอายกให้เบิ่งแน่ โอ้มีแต่บัก
โอ้กลัวงาใหม่
นี่ ระวังเด้อขาด
หมู่วานมันคน
โอ้เบิ่งครับพี่น้องโอ้ปลาผู้ละสวรรค์ปลาครับมีแต่ตัวใหญ่เลย
ฟังครับตัว
ปืด
นั่นกลัวมัน
นี่เซียนมาจากโคราชครับบ้านหนองตาด มีแต่เซียนเบ็ดครับอ้อมหนองเลย หนองย่างไงครับพื้นที่ก็ยังหลายอยู่ครับ ผู้ใดสนใจก็มาได้ครับ มาเบิ่งกระสังนี่ครับ มีแต่บักใหญ่ๆเลยกูละ ตัวละ80 โลหรือไงบุนี่ กูละ บกล้ายกเบิ่งแห้งครับโอ้ ยามมันขาด เป็นในน้อทางนี้หมานบ่
เห็นได้อยู่ครับ
เออ ดีครับเจ้าของป่า มันตกได้ครับนี่นี่นี่มาเบิ้งครับเอาให้เบิ้งคักๆเลยนั่นป๊อด ปลายังนี่
ปลากระโหครับ
โอ้มีตะกระโหเนาะ แต่ละตัวนี่คิดว่า6-7 โลนี่ได้บ่นี่
ประมาณนี่แหละครับประมาณ7-8 โล
โอ้ครับดีว่ะ มาจากไสนี่
ปะไทยครับ
ปะไทยบ่ โอ้นี่ครับเจียนแหมาโอ้ยเจียนเบ็ดครับมาจากปะไทยครับ สุดยอดเลยเจียนไง พุ่น โอ้ไปแล้ว <laughs> อ้าวอันนี้เซียนจอกครับบ้านน้อยครับเซียนใหญ่บ้านน้อย
เอาหน่อยแล้ว
เอ้ได้ขายแล้วครับได้ขายแล้ว
อุดหนุน
อุดหนุนครับ
อุดหนุนลูกหลาน
ครับนี่
เราจะถ่าย
จักโลนี่
เอา2 โล
2 โลโลเท่าไหร่ล่ะ
โอ้50
โล50โอ้เยี่ยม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 
หนึ่งห้อย
แบ่งปันกันไปกินเนาะ
ได้ค่ะ
วางไหนเซียน
สดเลยว่ะ
ขายไปยักตัวแล้วเนี่ย
ไปสองแล้ว
2 โลบ่
สองสามตัวแล้ว
เดี๋ยวโอ้ คุ้มค่าแล้วว่ามันนี่
พอได้อยู่
เออได้กำไรแล้วเนาะ
ปล่อย
เนี่ย
ไอ้ปลาตะเพียนไปน้ำ
เออ
ตะเพียนไปโลนึงครับ
กว่าที่ฮอดมือแรงกันได้กำไรหลายอยู่แล้ววะ
พอได้อยู่
ได้ค่าขนมร้าน
พอได้ค่าขนมเอาสู้ไปสู้ไป
จะไล่เข้าปากหลาย
เอาเบิ่งไปทั่วๆแล้ว
ได้ปลาไฟอะไรอีก
นี่ครับเจียนจอก แห่งบ้านน้อยครับนี่ ปลากระโฮครับ อยู่ประมาณ2 โลกว่าๆขายไปแล้วก็มีครับ ไปติดตามเจียนต่อไป เบิ่งเซียนเบ็ดครับ อยู่แต่ละมุมแต่ละหมองครับ มีแต่เซียนเบ็ดครับนั่งเต็มอยู่นี่ แต่ละปลาเป็นแต่ละหมานบ่ <laughs> ได้หลายบ่ เนี่ย โอ้เซียนเบ็ดนะพูดอ่ะ เซียนเบ็ดมือหนึ่ง ของมันน้อยครับ
ในสุดในสุด
อันนี้เซียนผู้ใหญ่
เซียนผู้ใหญ่ ตกน้ำ
เป็นไรผู้ใหญ่ได้บ่มื้อนี้
ได้พอได้ปนอยู่
เตี้ยห้วยปลาจังได๋สิได้ปนเด้อนี่ <laughs> เขาได้มีแต่ตัวละ5 โล6 โลพุ่นเด้
เจ้าปนเจ้าหมักปน เจ้าหมักต้มหมักปนปนหมักต้มต้ม
ไหนไหนไหนนี่บ่เอายกขึ้นเบิ่งกันเลย
เอาปล่อยเอาเข้าบ้านเรียบร้อยแล้ว
นี่เอาไปบ้านหมดแล้ว โอ้ไปขายแล้ว นี่ครับ
ขายพอได้ค่าเบ็ดขึ้นตัว
พอได้ค่าคันละ100เลยดิ ไปทั่วที่ฮอดค่ำก็ได้อยู่ดอกได้หลายอยู่ อันนี้ก็ไม่ยังนี่มาเป็นกองเชียร์ให้เขาติ
ตัวเบ็ดเนี่ย
เอ้ยโอ้นี่บ่โอ้บ่ว่าแม่นเฮ็ดเป็นแต่เฮ็ดเฮียนบ่แม่นตัวนี้
โอ้ย
ตกเบ็ดก็เป็นตัวนี้โอ้เบ็ดสามหลัง
เออ
เทียนใหญ่ ไหนปลาบ่นี่
โอ้ปลาไปแล้ว
ให้เมียไปแล้ว
เมียไปแล้ว
โอ้ย
เมียไปบ้านแล้ว
ลักขายแล้ว
เดี๋ยวตามมาทำอยู่
หมานบ่น้อ นี่ครับ มาจากทางไหนล่ะครับ
จากหนองช้างตายครับ
โอ้หนองช้างตาย เซียนมาจากหนองตายครับ ดูลีลาครับดูลีลาโอ้ ไปแล้วควงไปแล้ว โอ้ลงกลางน้ำแล้วครับ อากาศมื้อนี้ก็ดีครับบ่ฮ้อนครับ อากาศก็เป็นใจครับมื้อนี้ ตกเบ็ดสบายสบายครับ บ่ร้อนครับ
แย่บัดเดียวกับบ้านออกกับแก้วเลย
ครับ
สั่งไปมาจากลาซาด้า
เซียนเอ็ม
น้ำอยู่เมื่อกี้
ออเดอร์เบ็ดมาใหม่ครับ
ไอ้ขั้นไอ้ขั้น
เอาไปจิเบ็ดตรงน้ำเลย
ออเดอร์เบ็ดมาสดๆร้อนๆครับ หวังว่าสิมาตกเอา